สวัสดีค่ะ CH Number Three my name is ชมพู่นะคะค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในช่วง Happy DIY กับชมพู่นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำอะไรเอ่ย <laughs> กระทงกระเป๋าตังค์อ่ามันไม่เหมือนกระทงเลย มันเหมือนกระเป๋าตังค์มากกว่าที่ไม่มีซิปเนาะ คือตัวนี้ทำมาจากกระดาษเหมือนเดิมค่ะ แต่อันนี้ก็จะพับยากนิดนึง แล้วก็ไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้ได้อะใส่เงินใส่ของกุ๊กกิ๊กของเล่นเล็กๆได้นะ ก็มันคล้ายๆกระทงปะ ไม่คล้ายเลยคล้ายๆกระเป๋าตังค์เนาะ ก็ตั้งได้ค่ะ คือแบบเหมือนที่กระดาษที่เป็นอะไรอะที่มันเป็นที่ดึงกระดาษทิชชู่ค่ะของกระดาษทิชชู่ค่ะ เล็กๆเนาะค่ะ แล้วก็จะมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะหนึ่งกระดาษแผ่นไหนก็ได้นะคะ เอาเป็นขนาดใดก็ได้นะคะ แต่อย่าเล็กเกินเหตุนะ ไม่งั้นจะทำไม่ได้ ก็ถ้าโอเคก็เอากับกระดาษแบบนี้นะคะ ที่มันขายในเซเว่นเลยค่ะ ที่มันเป็นสมุดอันใหญ่ๆ ประมาณนี้ค่ะ ที่เนื้อกระดาษเขาเป็นอย่างนี้นะ สมุดอะไรแล้วก็มันมีอะไรเศรษฐกิจอะไรเขียนเขียนเขียนไว้เนาะ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งเลยนะ แม็กนะคะ เอาไว้ติดให้มันใช้ต่อไปนะคะ ค่ะ เราก็ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะพับมุมทั้งสองอันเข้าหากันนั่นก็คือแบบนี้นั่นเอง คือแอป Viva Video ต้องกดงานในเราก็เลยไม่สามารถพับ ถ้าเราไม่ใช้แอปอะจะดีกว่าเยอะเลย แต่แค่จะไม่มีเพลงไม่มีอะไรเข้าใจนะ ก็พับมุมเข้ามาแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยทำเหมือนกันนะ ต้องกาวแล้วแหละ เราใช้มือเดียว เฮ้ยทำไม่ถูกก็เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะแต่ละกระดาษที่เพื่อนๆอาจจะทำก็อาจจะไม่เหมือนเราก็ได้นะ ห้ามเล็กเกินไปนะ ถ้าเล็กเกินไปก็ทำไม่ได้ ก็จะเป็นกระเป๋ารูเล็กๆเนาะ ก็พับมุมเข้ามาสองอันอย่างนี้เนาะ แล้วก็พับครึ่ง ไม่ต้องพับดิ ก็เอาตรงนี้นะคะ พับครึ่ง จับด้วยนะ พับครึ่งให้มาถึงตรงรอยทั้งสองอันข้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ ก็จะแบบนี้นะคะ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็พับตรงนี้ให้ถึงครึ่งหนึ่งประมาณนี้เนาะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือแบบนี้ เมื่อกี้ที่เราไม่ถ่ายให้ดูก็เพราะมือเราไม่ถนัด
เล่นอะไรอยู่อ่ะ
พับกระดาษนะกงพับเข้ามาอย่างนี้เพื่อให้เป็นฐานของข้างในนะ ก็ไม่ต้องพับมากก็ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วก็จะทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะก็จะเอาอย่างนี้เลยนะ ก็จะมาประกอบกัน ก็เพื่อนๆจะพับก่อนก็ได้นะ จับมุมนะ ตัวนี้มาประกบกับเส้นตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ติดประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะติดแม็กกันเลยนะคะ ค่ะแม็กติดแล้วนะคะ ก็เอาตัวตัวนี้นะมาติดกับตัวนี้ เนาะ คือตัวนี้เนี่ย ถ้ายิ่งแม็กเข้าไปข้างใกล้ๆเท่าไหร่ รูที่เป็นปากถุงตรงนี้นะคะ ก็จะเล็กมากขึ้นเท่านั้นนะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำสีด้านพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะเครื่องก็พอพับสีด้าน สีด้านแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เนาะ เพื่อนๆงงหรือเปล่าว่า ทำไมมันเหมือนเก่าจังเลย คือเมื่อกี้มันพังนะ แม็กผิดแล้วขาดเลยก็ทิ้งเลย ก็ถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้ลักษณะนี้ก็สอบถามกันในความคิดเห็นได้นะคะ แล้วก็จะบอกวิธีการทำให้ใหม่เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ C H Number Three My name is ชมพู่ในช่วง C H D Y เอ้ยไม่ใช่ผิดอัน Happy ดี ไอ วาย ไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย